เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะมาถึงใกล้ถึงที่พักแล้วนะครับ ที่พักเราอยู่ที่พัทยากลางนะครับโซนพัทยากลาง ก็เราจะพักกันที่ capedara นะครับ อยากมาพักนานแล้วแต่ว่าไม่เคยมีโอกาสสักที ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในซอยแล้วนะครับ ตรงอยู่ในพัทยาเหนือ เป็นคนบ้านนอกนะฮะเพิ่งมา capedara ครั้งแรกนะครับ capedara นี่ฮะ นี่ฮะเรามาครับเรา ดื่มได้เลยนะฮะทานได้เลย ดื่มทานได้เลยใครหิวมาก็โซยเลยนะฮะ เอาละครับก็พาเดินสำรวจไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ว้าว coffee cake แล้วก็ช็อกโกแลต ด้วยเวลาตอนนี้ประมาณบ่าย 2นะครับ afternoon tea พอดี ชั้น 24 นะครับตอนนี้ อันนี้เป็นโกคาโมเล่นะครับเนี่ยครับโอ้โห อันนี้ไข่ต้มนะไข่ต้มนี่เป็น แซนด์วิช เบคอนนะครับ เป็นไส้กรอกแล้วก็หมูหยอง ขอลองโกคาโมเล่ก่อน ไม่เคยเลย อร่อย ข้าวโมเล่รสชาติดีมาก นี่เป็น เบคอน
หมูหยองค่ะเน้น
ใช้หมูหยองก็อร่อยรสชาติดีไม่หวาน แต่อร่อยดีนะทั้งหมดเลย ถือว่าอาหารใช้ได้นะครับ นี่เขาบอกเบเกอรี่ข้างล่างอร่อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลอง พายให้กรอบ
ไปทางไหนอ่ะ
นี่ฮะห้อง 8,000 ห้อง 8,000 อยู่ทางนี้ นี่ห้อง 8,000 ของเรา ครับ เราเข้าไปเลย โอ้โห นี่ครับ ดาราคลับลาวส์นะครับ ก็จะได้มากินในชั้น 24 นะครับ ในช่วง 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มนะครับ free flow เลยนะครับ ทานอะไรก็ได้นะครับ นี่ครับ ไก่ย่างซอสไวน์แดงนะครับ อันนี้ รสชาติดีเลยครับนุ่ม อันนี้ก็จะเป็นถุงทองกุ้งนะครับ ว้าว เขาทั้งหมดเขาจะมาเสิร์ฟตลอดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนผลไม้ ตอนนี้เราก็จะมากินซีฟู้ดบุฟเฟ่นะครับ เราจองไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาหาว่าโต๊ะเราอยู่ไหน โต๊ะเราอยู่นี่ โอ้โห โต๊ะนี้รู้สึกว่าจะซากจะเยอะนะฮะ
ซากเก็บไปหลายที่แล้วค่ะ
โอ้โห นี่ไม่ต้องใส่ super slow เลยนะ คุณใส่ super slow ให้ตัวเองเลย ใส่ super slow ให้ตัวเองเรียบร้อย
สามารถ
กุ้งดีครับพี่กุ้งดี
กุ้งดีนะ
กุ้งดี
จะกินอะไรเดี๋ยวพี่ไปเอามาให้ ไวน์ ไวน์เหรอฮะ คุณควรจะพักไวน์นะฮะ คุณควรน้ำเปล่าก่อนนะฮะคุณก๊อฟ อันนี้เมนูเนื้อทั้งหลายแหล่ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในบุฟเฟ่ต์นะครับ อันนี้เป็น ซุ้มส้มตำ ส้มตำนี่มียังไงบ้างฮะ
มีตำไทยไข่เค็มค่ะ แล้วก็ตำปูค่ะ แล้วก็ตำทะเลรวมค่ะ
ตำทะเลรวมขอ1จานนะครับ เดี๋ยวผมเดินมาเอา ต้องบอกโต๊ะไหมไม่ต้องบอก
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวผมเดินมาเนาะ โอเค ผัดกระชงกระเฉดมีหมดนะครับมะเขือปูมะเขือเปราะนะฮะ นี่ฮะทะเล หอยนางรม เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน กุ้ง อันนี้เป็นโซนข้าวมันไก่ นี่เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ที่โรงแรม capedara นะฮะ ก็นี่ก็บรรดาซุปทั้งหลายแหละขออนุญาตนะฮะขออนุญาตเปิดนิดนึง นี่ฮะซุป อันนี้เป็นซุป
ซุปครีมไก่
ครีมไก่นะครับ อันนี้ก็เป็นซุปต้มยำกุ้งนะฮะ นี่ติ่มซำด้วยนะครับ ติ่มซำขออนุญาตเปิดนิดนึงละกันยังไม่ได้ทานนะครับมีหลายอย่างนะฮะ ก็เรามาดูว่าใครอยากจะทานอะไรนะครับ ลองดูได้เดี๋ยวเอาไปสักที่หนึ่งก่อน เรายกไปก่อน เราต้อง อาการมึนด้วยการของร้อนๆหน่อย อันนี้เป็นไอศครีม ไอศครีมน่าจะท้องใช้ข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะฮะน้องมิลลี่ก็มานะอันนี้ก็เป็นโซนของหวานแล้ว เดี๋ยวของหวานเราค่อยมาแวะตอนท้ายๆเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูก่อน นี่นะฮะของหวานผลไม้ นี่ครับผลไม้ตามฤดูกาล ก็เอากันไปนี่เป็นโซนพวกสลัดอ๋อนี่เห็ดออรินจิ เห็ดย่างนะครับซอส balsamic ด้วยโอ้ยของดีเลย ของโปรดด้วยนะฮะอันนี้อะไรเอ่ย อ๋อนี่ข้าวสวย นี่ก็เป็น เขียวหวานนะครับ มีทั้งข้าวสวยแล้วก็ไรเบอรี่ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นปลาผัดขึ้นช่าย นี่เป็นฝรั่งอบนี่ก็เป็นโซนของ western หน่อยนะครับ ไก่ย่างบาร์บีคิวเป็นโซน western นะครับมีทั้งโซน western โซนไทยนะฮะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูแบบเร็วๆไปนี่สตู แพงกาเซียนะครับนี่ ก็เป็นพวกเมนูพวกสลัดนะครับ อ๋ออาหารญี่ปุ่นก็มีนะครับ นี่ครับอาหารญี่ปุ่นก็มี แซลมอนมีซาบะนะครับมีหลายอย่างเลยนะครับ นี่ฮะเป็นซาชิมิก็มีนะครับ หรือจะมาสั่งตรงนี้ก็ได้ ขอแซลมอนนะครับซาชิมิครับขอแซลมอนกับฮามาจิครับอ๋ออันนี้ก็จะเป็นสเต็กนะครับเคาน์เตอร์สเต็กนะครับสเต็กมีสเต็กอะไรบ้างฮะ
มีเนื้อสันนอกออสเตรเลียค่ะ มีหมู มีไก่ แล้วก็มีแซลมอนค่ะ
ขอสันนอกออสเตรเลียเอาแบบ medium
ค่ะ medium สัก เซตหนึ่งเลยเนาะ
เซตหนึ่งประมาณกี่200 กรัมไหมหรือ100 กรัมหรือ
อ่ะเอา200 กรัมก็ได้
200 กรัมก็ได้ครับ200 กรัม
ค่ะ
medium ขอ medium
medium ค่ะ เนื้อ medium 200 กรัม เดี๋ยวรอรับได้เลยนะคะ
ได้ครับรอรับได้เลยไม่เคยบิดพลิ้ว นี่นะฮะโอ้โหเนื้อ เดี๋ยวขอดูซอสเนี่ยคุณต้องครับคุณต้องราดซอสพริกไทยดำให้ผมหน่อยนะฮะทางนี้ฮะ นี่ซอสใบแดงซอสใบแดง
ไหนไหนนะ
อันนั้นแหละฮะอันนั้นแหละ
อ่ะอุ้ยเนื้อน่ากินมากเลยอ่ะคุณต้น
โอเค งดงามขออีกนิดนึง เรียบร้อย
เออเออเออ
เนี่ยสั่งมาแซลมอนฮามาจิ
บอยเราไม่มีไวน์
เนื้อ แล้วก็ปู
น้ำมีแต่ไวน์
ของโปรดล้วนๆมีหอยด้วย เดี๋ยวเราจะไปขโมยหอยโต๊ะเพื่อนข้างๆมากินกัน อันนี้ขนมปังนี่ มีหมดเลยนะครับมากินบุฟเฟ่ที่นี่ก็มีทั้งไทย western ถูกมากด้วยนะฮะ ประมาณสัก1,000 กว่าบาท
ใส่แล้วแม่
นะครับกินได้ทุกอย่างนะครับนี่เนื้อออสเตรเลียวากิวนะครับ medium ผมสั่ง medium อร่อยซอสไวน์แดงดีนะฮะมีให้เลือกนะครับมีทั้งแจ่วก็มีหลายๆอย่างนะครับลองมาชิมดูได้นะฮะ